Ugh, it's so troublesome when you can't use violence to solve things.
I agree, but we still have to do it. This way, this way. Huh?
Come here, mister.
Let's begin the shoot.
And exciting, I couldn't let it go. What happens next? Then take a step, let's
Would you help me?
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับข้อมูลที่ออกมาจาก live stream NIKKE เมื่อวานนี้กันนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Summer นะฮะซึ่งแน่นอนว่าจะมีอะไรที่แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์เราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปแบบ แต่ละข้อออกมาให้แล้วกันนะครับว่าใน Summer รอบนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้ก่อนเลยเนี่ยไม่พ้นแน่นอนครับตัวละครใหม่ในชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมก็รอบที่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าตัวละครอะไรบ้างนะฮะผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมาทั้งหมด2ตัวละครด้วยกันนะครับผมซึ่งตัวละครแรกนั่นก็คือตัวละครของโรซาน่าตัวละครที่2ก็คือตัวละครของซากุระนั่นเองนะฮะผมก็เป็นเทพธิดาใต้ดินนะครับผมดีนะมากันแค่2คนไม่พาโมรันมาอีกคนนึงนี่ครบแก๊งกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยตัวละครของโรซาน่านะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นสาย support อาวุธที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธ Assault Rifle จู่โจมนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ใช้ burst เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่2ส่วนตัวธาตุของตัวโรซาน่าเนี่ยก็จะเป็นธาตุลมนะครับซึ่งมีเอฟเฟกต์มาคร่าวๆนะครับที่เขาบอกมาว่าตัวของโรซาน่าเนี่ยจะเป็นสาย support ที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวละครที่2นะครับผมก็คือตัวของซากุระนั่นเองตัวของซากุระเนี่ยก็จะเป็นสาย Attack นะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยก็จะเป็นอาวุธไรเฟิลจู่โจมเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของเธอเนี่ยก็จะมาเป็นตัว burst ตัวละครที่3นะฮะแล้วก็ธาตุเนี่ยก็ยังเป็นธาตุลมเหมือนกับตัวของโรซาน่าเลยนะครับ แล้วก็ตัวของซากุระเนี่ยก็จะมีข้อมูลคร่าวๆมาเหมือนกันนะครับว่าจะเก่งเรื่องการโจมตีส่วนต่างๆของศัตรูนั่นเองนะฮะส่วนรายละเอียดปีกย่อยอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอข้อมูลรายละเอียดที่เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะออกมาแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับนอกจากตัวละครใหม่ที่มาพร้อมกับชุดว่ายน้ำแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวละครเก่าๆที่ได้ชุดว่ายน้ำด้วยเช่นกันนะครับผมก็อย่างเช่นตัวละครของไวเปอร์เนี่ยก็มาพร้อมกับชุดคลุมสีขาวนะครับก็เข้ากับสไตล์ของน้องเขานั่นแหละฮะผมส่วนตัวละครที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครไมเดนก็ยังคุมโทนเหมือนเดิมครับไมเดนก็จะออกมาในแนวชุดสีดำนั่นเองนะฮะส่วนกิลตี้เนี่ยนะฮะก็จะมาชุดในแนวเขียวขาวนะครับผมก็เข้าโทนเดิมของเธอแล้วก็ชุดเนี่ยออกจากสปอร์ตสปอร์ตสักหน่อยหนึ่งนะฮะสำหรับตัวของกิลตี้นะฮะ และแน่นอนครับนอกจากความสวยความงามของตัวละครที่เราจะได้พบเจอแล้วเนี่ยอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่เราจะได้เจอในงานนี้ก็คือมินิเกมที่แปลกใหม่ครับผมก็ไม่คิดว่าตัว NIKKE เนี่ยจะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับผมเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมินิเกมของ NIKKE เราเนี่ยจะไป co-op นะครับกับเกม Dave the Diver นะครับผมซึ่งทุกๆคนรู้กันดีครับว่าเกมนี้นี่โด่งดังแค่ไหนนะครับผมแต่ตอนนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นใครที่เห็นแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อมันเล่นนะครับผมรอบนี้แหละเราจะได้มาเล่นในเกม NIKKE กันนะครับผมแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเกมตัวเต็มนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันพิเศษมากกว่านั้นก็คือทีม Aegis ของเรานะฮะจะได้หลุดออกไปอยู่ในโลกของเกม Dave the Diver ครับผมเราก็จะได้ไปล่าปลายิงปลาทำซูชิทำร้านขายกันนะครับผมซึ่งใครที่ชื่นชอบ Dave the Diver นะฮะผมว่าเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้หรือใครที่มีความรู้สึกว่าสนใจกับเกมนี้อยู่แล้วแต่ยังไม่เคยซื้อเล่นรอบนี้แหละครับผมเราจะได้เล่นมันในมินิเกมในเกมของ NIKKE กันนะครับ และแน่นอนครับผมไม่ใช่แค่ co-op เฉยๆทีม Aegis ของเราเนี่ยเราก็จะได้ชุด costume ด้วยนะฮะก็จะเป็นชุด costume ของแมทแล้วก็ของตัวแองเกอร์นั่นเองนะครับที่จะได้ตัว costume เป็นชุดดำน้ำมาด้วยนะฮะ แล้วก็ยังแถมมาด้วยกับมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ก็เป็นเหมือนเดิมที่ว่ามันจะมีมินิเกมเล่นใน map เล็กๆของเรานะฮะก็จะ รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมตกปลานะฮะผมใครที่ชอบเกมตกปลาเนี่ยก็น่าจะสนุกสนานไปกับมินิเกมอันนี้กันนะฮะ และก็แน่นอนครับผมของรางวัลแจกเล็กๆน้อยๆนะฮะประจำกิจกรรมซัมเมอร์รอบนี้เนี่ยของรางวัล login 14 วันเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วแบบจำกัดนะครับผมตั๋วแบบพิเศษเนี่ยก็10ใบด้วยกันสำหรับการ login แล้วก็สำหรับการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีตั๋วจำกัดทั้งหมดเนี่ย10ใบและอีก10ใบเนี่ยก็จะเป็นตั๋วธรรมดานะครับผมสำหรับการเล่นกิจกรรมเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี big surprise อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการที่เราจะ ได้มีการ co-op กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเกม IP ดังนะครับผมซึ่งเขาประกาศมาเลยว่าเป็นเกม IP ดังนะซึ่งอันเนี้ยเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่าไอเกม IP ดังเนี่ยมันจะมาจากเกมอะไรแต่ว่าให้เรารอลุ้นกันเองนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะฮะซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะมา co-op กันเดือนไหนยังไงนะครับ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายที่ไม่อยากให้บรรดาเพื่อนๆได้พลาดกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เริ่มกิจกรรมไปแล้วนะฮะนั่นก็คือร่วมกิจกรรมโหวตชุด costume ของหมวกแดงนั่นเองนะฮะก็จะมีชุด costume ทั้งหมดใน3แบบด้วยกันให้เราได้เริ่มโหวตกันนะครับผมแล้วก็พอได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยทาง Official เนี่ยเขาก็จะทำ costume ของอันนั้นน่ะเอามาให้เราใช้กันนะครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าจะเป็น costume แจกฟรีด้วยนั่นเองนะครับ ก็ข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมที่รวบรวมมาที่มันสำคัญสำคัญก็จะประมาณนี้ ส่วนหลังๆของ live stream เนี่ยก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับ ฝั่งออฟไลน์แล้วครับจะเป็นเรื่องทั้งคอนเสิร์ตการรวมตัวหรือจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นอยู่ช่วงท้ายนะฮะใครอยากจะไปดูว่า NIKKE มีจัด อีเวนต์ออฟไลน์อะไรยังไงตรงไหนบ้างเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูใน live stream ของ NIKKE ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนช่วงจบของ live stream เนี่ยเขาก็มีแจกโค้ดนะฮะซึ่งได้ตั๋วจำกัดจำนวนเนี่ย5ใบด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้โค้ดไปใส่ในเกม NIKKE และจะเอาตั๋วมาเปิดนะฮะก็เข้าไปดู live stream ย้อนหลังของในช่องทาง NIKKE Official ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่รับชมรับฟังนะครับผมแล้วก็ฝากช่อง CA Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ